ສາມ
ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ມື້ນີ້ບ່າວມີຢືນຢູ່ໜ້າປ້າຍທາງເຂົ້າບ້ານໃໝ່ເນາະ ເມືອງຊະນະຄາມ ແຂວງວຽງຈັນເນາະ. ໄດ້ຍິນວ່າບ້ານນີ້ນີ້ເຮັດສວນມັນສຳປະຫຼັງນີ້ຫຼາຍເນາະ ແລ້ວກະເຊິ່ງໃນນັ້ນຜູ້ຍິງຜູ້ຊາຍນີ້ເຮັດວຽກນີ້ຈັກວ່າເທົ່າໆກັນເລີຍເນາະ. ໃນນັ້ນມີຜູ້ສາວເນາະ ເຊິ່ງຜູ້ສາວທີ່ວ່າໄວລຸ້ນເນາະ ເຊິ່ງເຮັດວຽກເກັ່ງເນາະ. ໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍວ່າເຂົາເຈົ້າເຮັດແບບໃດເນາະ ການເຮັດສວນມັນ. ໄປຫຼິ້ນນຳຢູ່ ໄປລະ
ໄປແລ້ວ
ມັນລົງແລ້ວ ບໍ່ຫາງັດແຫຼະ
ລົງກະງັດ
ພັນສີ່ໜຶ່ງ.
ໂອ້ຍ ໄປລະເດີ.
ເອີ
ໄປແລ້ວມື້ນີ້.
ໂອ້ ຊິກັບຊິຍາກ່ອນ
ບໍ່ໄດ້ໄປເອົາມັນ. ເອີ ເຮືອນຫຼັງນີ້
ເອີ ໄວ້ໄປຫຼິ້ນນຳຢູ່ ຍ່າງອ້ອມມາ. ເອີ ມາໜ້າກ່ອນ.
ບໍ່ໄດ້ຢູ່.
ເຈົ້າ ຂອບໃຈ. ຕອນນີ້ບ່າວມີກະໄດ້ມາຮອດສວນມັນຂອງຊື່ຫຍັງ?
ສານ
ຊື່ສານເນາະ. ເອີ້ນ ອັນນີ້ອັນມາຮອດສວນພັນ ອັນສວນມັນຂອງເອື້ອຍສານແລ້ວເນາະ. ເບິ່ງເພິ່ນກຳລັງງັດມັນຢູ່ເນາະ. ເບິ່ງບັນຍາກາດຕອນງັດມັນກັນເລີຍ.
ເບິ່ງສວນມັນເພິ່ນເດ້.
ສວນມັນຫົວນ້ອຍນີ້ນະ.
<laughs> ສວນມັນນີ້ເຮົານີ້ກວ້າງປະມານຈັກເຮັກຕານີ້?
ດິນນີ້ນະ
ເຈົ້າ
3-4 ເຮັກຕານີ້ເນາະ.
3-4 ເຮັກຕາເນາະ. ແຕ່ລະປີຕອນດິນຕອນນີ້ເຮົາໄດ້ມັນຈັກຕົ້ນ?
ປີກາຍນີ້ໄດ້ 90 ປາຍ.
90 ປາຍຕົ້ນເນາະ. ໂອ້ ສະເພາະຕອນດຽວນີ້ເນາະ.
ຕອນດຽວເນີ້ຍ.
ປີນີ້ຄາດວ່າຊິເອົາຈັກຕົ້ນ?
ບໍ່ຮູ້ ປີນີ້ໃຫ້
ເບິ່ງຈາກລຳມັນລະ
ມັນຫົວນ້ອຍ <laughs> ມັນຫົວນ້ອຍປີນີ້ນະ.
ມີແຕ່ຜູ້ຍິງເບິດເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ເທົ່າເກົ່າ
ມີແຕ່ຜູ້ຍິງເຮັດມັນໄດ໋ນີ້. ອັນ 4 ເຮັກຕານີ້ໄດ້ມັນຮອດ 80-90 ຕົ້ນ ມີແຕ່ຜູ້ຍິງເຮັດນີ້. ນີ້ແມ່ນລູກສາວເນາະ ໄປເບິ່ງລູກສາວເພິ່ນ. ເງິນນ້ອງຝ້າຍເພິ່ນກຳລັງຫາຍມັນຢູ່ຕອນນີ້ <laughs> ເບິ່ງກັນເລີຍ. ຄືບໍ່ຊອກຜູ້ບ່າວມາຊ່ອຍເລີຍ?
ບໍ່ ບໍ່ມີ.
<laughs> ເບິ່ງນ້ອງຝ້າຍຍັດຫາຍມັນ. ເອີຍ ຫົວໃຫຍ່ຢູ່ນີ້. ມີແຕ່ຜູ້ຍິງ.
ນ້ອງຝ້າຍຫາຍມັນຍາກບໍ່?
ບໍ່
ບໍ່ຍາກ ເລື່ອງງ່າຍໆ ເລື່ອງກ້ວຍໆນີ້ ແຕ່ບໍ່ມີ ແຕ່ເຮົາເຮັດແລ້ວຄືຍາກເນາະ. <laughs>
บ่มีก็เฮ็ดมันวะ
เฮ็ดคือกันเลยงัด3มือ ห้าก็ได้10เป่า มาเฮ็ดมาลองหาประสบการณ์เนาะ <laughs> มาเฮ็ดเอาบทเรียนก่อนเนาะปีนี้ <laughs> เอาประสบการณ์ก่อนนี่มัน มาใหญ่ก็มี ปีนี้สิถอดถอนบทเรียนนำเพิ่นก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาหลายปีแล้ว
น้องฝ้ายเนาะแม่นบ่
แม่น้องฝ้ายปีนี้สิ
น้องฝ้ายมื้อนี้กะคาดว่าสิได้จากต้น
บ่ฮู้
บ่ฮู้คือกัน น่าจะได้อยู่ตัวหนึ่งน่าจะกลายเฮาแหละ
<laughs>
<laughs>
คืออะไรติ
เก็บหัวมัน
โอเค บ้านนั้นไทย นี่ก็แม่นสวนมันของเอยซ่านเนาะที่อยู่บ้านใหม่ปักทูนเนาะ เมืองสนะคามแขวงเวียงจันทน์ นี่สวนมันเพิ่นเบิดเนินฮูเลยนะ ปีกายได้90ต้น
ปีนี้น่าจะ120
ปีนี้น่าจะ บ่90ก็99เนาะ ส่วน น้องฝ้ายก็โอ้ให้มันอยู่ บ่ได้ก้นนำเลยเนาะของเจ้าเนาะ
ก้น
ก้นคือกันนี่
ก้นอันใดค่อยคานค่อยก็บ่นำเลย
คานก็คือกันเบิดเนาะคือกัน
คานแล้วก็ปะ
<laughs> งานง่ายๆบัดไทยอยู่ไหนอ่านแต่บัดไทยเนาะ
ไข่ก็เก็บหัวบัดเดียว
ปีนี้เฮ็ดห้างกันเนาะ
ปีนี้เฮ็ดห้างกว่าเก่าเจ้าที่แล้วมันหัวน้อย
แม่นๆ งัดปุดงัดปุดเนาะสุดยอดเลยผู้ชายเฮานี่สำใดสำหนึ่งนี่บ่สู้เพิ่นเลย <laughs> น้องฝ้าย เฮ็ดสวนมาแต่อายุจักปีน้องฝ้ายนะ ใส่แม่นะ ฮะ
ปีนี้
ปีเดียวนี้ <laughs> บ่เข้าโรงเรียนแล้วติ
ออกปีนี้แล้ว
จบละ
จบแต่ม.4
จบละ อ๋อฮอดม.4
แล้วปีนี้นั้นอยู่บ้านนี่นั้นม.5บ่มีแล้วออก
อ๋อ น้องฝ้ายเนาะเรียนฮอดม.4เนาะตอนนี้ออกมาช่วยเวียกครอบครัวมาเฮ็ดสวนช่วยแม่เนาะเพราะว่าโรงเรียนอยู่ไกลเนาะ
เขาอยู่หลาย
เพราะว่าเขาก็น่าจะไปปักหลายพุ่นเนาะการเดินทางก็ยุ่งยากเนาะเป็นผู้หญิงแด่ก็เลยว่า ออก มาช่วยเวียกครอบครัวเนาะ จักปีแล้วน้องฝ้ายนะ
บ่งัดบ่เนี่ย
16 ปี ป๊าดเถอะ16 ปี
บ่งัดมื้อเนี่ย
งัด ซอกอันงัดบ่ได้เฮีย16ปีเฮ็ดเวียกเก่งส่ำนี้เนาะ มันเฮาได้จักปีละ แต่ว่าอายุนี่เฮานี่แก่หลายกว่าเนาะแต่ว่าการเฮ็ดเวียกเป็นรอง ต้องได้ปรับปรุงกันเนาะ เอาลองงัดเบิ่งดูเอามอบ
ตอนนี้ <laughs> เรากำลังสิมาลองงัดมันว่าซั่น
มอบอาวุธให้เราคือบ่
งัดมันในเฮา
คันคือเรา
งัดลองได้ ลองมันเนินทางนี้บ่
มาฝึกงานได้นี่นะ เอามาฝึกงาน
หรือว่า ลงนี้
เอาเนื่องทางใดงัดทางนั้นนี่
เอา งัดขึ้นมาหัว
นี่ก็คือส่วนน้องไฟอะไรเนาะ นี่เลย ตัวเก่งอ่ะ นั่งนี่ตัวเก่งอ่ะ เป็นบุคคลที่น่าแบบอย่างเนาะ
อ้าวพี่โองัดมันพี่โอ
เอางัด
อ้าว
งัดมันบ่แพ้บ่ได้ เมียแหละ
บ้าบ่ได้หรอกหลายนี่
ขึ้น บ้าไหม อู้เอางางเลย ตับ ขึ้นเลย คาดแล้วเอาเลยเอาอันเกี่ยวครับเกี่ยวให้เพิ่นครับ
ขาด
ลองโหดเลี้ยวมาแต่พุ่นนะเห็นแม่นเบิดเลยนอนพูน
นี่แบกของหัน
เอาเกี่ยว ฮะ
แบกของมัน
แบกบ่สิเอาหึงกันคือก็ เอาลำงามอยู่หึง
งามก็ไปบ้านเนี่ย
แม่น
มื้ออื่นเขาก็ไม่แล้วเนาะ
มื้อนี้มื้อเทื่อคั่นนั้นก็มาตั้งลำตั้งมันแต่เช้าแล้วก็กลับ มันน่ะช่วยเวียกครอบครัวได้ดี น่าจะมีใบยอเนาะ เป็นอัน บุคคลที่อันน่าแบบอย่างได้นี่ อายุเพียงแต่16 ปี เฮ็ดสวนมัน10 ปลายเฮกตาร์พุ่นนี่ ผู้นั้นนี่มันแม่เพิ่นเนาะ จวดจวด กันซะนำบ่ได้นี่ กันซะนำบ่ได้นี่ จากงานมันเสมอย พอดีได้ใบมาหน่อย เก็บใบมาหน่อยนี่ อยู่ พี่น้องฟังไทยเฮาเอิ้นใบหยังนี่ คอมเมนต์บอกเลยเด้อนี่ใบหยังนี่ อยู่ลาวเราเอิ้นใบหม้อน้อยเนาะ เอาไปคั้นแล้วก็มันต้มใส่ปลา เก็บมาได้หลายอยู่ เก็บเอาอยู่สวนมันนี่แหละ สวนมันน้องอันนั้นน้องไฟเนาะ หลังจากเสมอยแล้วก็งานมันแล้วก็ทานเก็บแบบมาหน่อย คั้น ต้มปลาหั่น ใส่นี้เนาะเห็นน้ำตัวนี้นี่เนาะน้ำมาหน่อยนี่ เป็นยาเย็นนี่สมุนไพร แซ่บ
อ้าวยังดับอยู่
เพชรจีนนะจอ ตอนนี้กำลังเอา มันไปค่ายเนาะ ติดตามกันเลยว่าจะได้ต้น มันบะมี่เนาะกำลังเอาไปค่าย
จะคาบแล้วมันได้จากต้นนี่
ระฮึกระฮึกค่อยๆเด้อ โอ้คนแม่งเฮานี่ ห้ามกันแล้วใต้ <laughs> เฮ็ดไปทุกคน ตอนนี้มาฮอดร้านแล้วได้ สองต้นสองปลาย บ่ทันได้ลบรถ <laughs> เอาลง